ทที่16และบทที่17บทที่16คัทเทกร,รัตคาหาอตีิตังนานาวะขเมยะนักปะสิดังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาทะติตัมปะหินันตังอัตตันยะัะจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลักไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนั้นจะโยธรรม,มังตัา,งตตงานตปัสสเดชภาหิรังภาษาตุปังตังวิธานะมะนุปภะปหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่เงะแ,แ,แน่นชันแผ่นทรแน้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้รป,ปรุกปองเถิดอะเช е วะกิจามาตัปปังโภชัญญามารณังสเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาฮิโนสังคะตรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาพาคว้าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชก็มีสต่นในยหญ่นั้นย่อมไม่มีแต่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเปงอโหรตมาตันสิตังทังเวทเทกะรัตโตติสันโตอาจิ มุนีติดธรมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียดค้านทักง,งวนกับคืนอนะั้นแปลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยรการราชนีนแลบทที่17บัอภินหะปัญจะเวคคณะปาฐะชะลาธรรมมหิชะรังอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพกนความแก่ไปมไม่ได้พยาิธรมมหิ อนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาละจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะทำม,มหิมรนังอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ตเพหิมเมตเยหิมะนาเปหินานาพาวโวทินาคาวโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆ่างือว่าจะต้องได้พระธาจากของรับของเจริญไปทั้งใจทั้งสิ้นไปกัมมัสก กรรมหิกรรม,มธาาทากรรมโยนิกรรมปันทุกรรม,มะปฏิสระนาเราม่ำกำบุญของเราต้นมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นพฤติกรรมมีกรรมเป็นที่พึ่อาศัยยังกรรม,มังกริษานิชารยานางาาังวาปะปังวาตัสทาตุาพระวิสานิเราจะทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทาย,ยาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนิสืบไปเรวังอัมเทที่ ทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวัน,ท,วนทุกวันเถอดคลิปแ <Okay. S 1> ัดไปบทที่18